สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวย และพบกับต้อยกันอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะต้อยจะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงเล็กค่ะ ที่ดินผืนนี้นะ ด้านซ้ายจะเห็นเป็นวิวเขาหลวงเลยนะคะ และด้านขวาก็ยังติดกับคลองสาธารณะด้วยเป็นคลองใหญ่ ด้านหน้าจะติดกับถนนสาธารณะ และมีไฟฟ้าน้ำประปาครบเลยค่ะ ที่ดินผืนนี้จะอยู่ที่อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จจะมีเนื้อที่ 6 ไร่ 3 งานกับอีก 28 ตารางวา แต่ว่ามีหัวไร่ปลายนาแถมมาอีกไร่กว่าเลยนะคะ รวมๆแล้วเนี่ย 8 ไร่เลยค่ะท่านผู้ชม ส่วนรายละเอียดเนี่ยน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเรามาชมขอบเขตที่อยู่ทางด้านขวามือกันก่อนนะคะ ตอนนี้ต้อยยืนอยู่ตรงด้านหน้าแปลงนะคะ ตรงถนนหน้าแปลงเนี่ยปัจจุบันนี้ยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะคะ ความกว้างเนี่ย กว้างประมาณ 5 เมตรที่รถวิ่งนะคะ แต่จริงๆแล้วจะกว้างประมาณ 8 เมตรเลยนะคะ ด้านขวาตรงนี้ที่กล้องแพนมาคือที่ดินของเรานะคะ เสาปูนตรงนี้ก็คือจะเป็นหลักเขต ตัวแรกนะคะที่อยู่ด้านข้าง สระน้ำลูกนี้นะคะ อยู่ในที่เรามีจะความกว้างจะประมาณเกือบ1ไร่เลยนะคะ ลึกประมาณ 3 เมตรค่ะ บ่อน้ำลูกนี้นะจะเป็นรูปหัวใจเลยค่ะ ถ้ามองจากภาพมุมสูงนะคะ ขอบเขตจากเสาปูนนะคะ ยิงตรงไปด้านหลัง เดี๋ยวต้อยจะพาไปชมด้านหลังอีกทีหนึ่งนะคะ เรามาดูตรงนี้กันก่อน เสาไฟฟ้าตรงนี้จะเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงนะคะ3 เฟส อันนี้คือเขาต่อเข้าไปที่ฝาย เขาจะมีฝายส่งน้ำอยู่เลยเข้าไปหน่อยนึงอะค่ะ น้ำจากฝายเนี่ยค่ะ เขาจะส่งมาสำหรับทำการเกษตรนะคะ จะมีท่ออยู่ตรงนี้ เขาเรียกว่า น้ำจากพลังงานไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นท่อที่เขาส่งน้ำทำการเกษตรนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ แท่งเหล็กตรงนี้2แท่งอันนี้ก็คือจะเป็นจมูกของท่อน้ำนะคะ อันนี้เอาไว้ทำการเกษตรนะ ส่วนไฟฟ้าที่จะใช้ ที่จะต่อเข้ามาใช้นะคะ เสาไฟฟ้าแรงต่ำจะอยู่เสาต้นนี้ที่ต้อยชี้ จะถึงเสาต้นนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือเขาจะกระจายไปที่เพื่อนบ้านนะคะมีทั้งฝั่งซ้ายมือแล้วก็ฝั่งขวามือนะคะ สายไฟแรงต่ำจะถึงตรงนี้แล้วก็ดึงเข้ามาประมาณ180เมตรค่ะ เลยไปจากตรงนี้ไปอีก400เมตรจะเป็น ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะคะ เขาที่เราเห็นก็จะเป็นเขาหลวง เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าแปลงกันนะคะ จากเสา ปูนตรงนี้นะคะ ยาวไปจนถึง เสาไฟฟ้า เลยเสาต้นนี้ไปอะค่ะยาวไปประมาณ143เมตรนะคะด้านหน้าของแปลง ส่วนด้านขวา จะลึกไป100เมตรนะคะ ตรงนี้ต้อยจะวัดแค่พื้นที่ในโฉนด6ไร่3งาน28ตารางวานะคะแต่จริงๆเนี่ยจะมีพื้นที่นอกจองที่อยู่ด้านหลังอีกไร่กว่าๆไร่หน่อยๆเลยนะคะรวมแล้วเนี่ยได้8ไร่เลย ประมาณ8ไร่เลยนะคะ ในที่ดินปัจจุบันก็ทำนาอยู่ค่ะ แหล่งน้ำเนี่ยถือว่าอุดมสมบูรณ์มากนะคะนอกจาก น้ำจากพลังไฟฟ้า ขอโทษค่ะน้ำจากพลังงานไฟฟ้าเนี่ยที่เขาส่งมานะคะ สามารถใช้ทำการเกษตรแล้วก็ยังมี น้ำจากสระของเรานะคะน้ำในสระลูกนี้เนี่ยเจ้าของบอกว่ามีใช้ตลอดทั้งปีนะคะ ไม่มีแห้งนะแล้วก็มีปลาด้วยปลาชุกด้วยนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะเจ้าของวิทย์ปลาในบ่อนี้ค่ะขายได้เป็นหมื่นสองหมื่นเลยนะคะเขาว่าอย่างนั้นนะ ตรงนี้คือถนนหน้าแปลงนะคะ ด้านหน้าแปลงของเราหันไปทางทิศใต้นะคะ ทิศนี้ ตรงแท่งสี เหล็ก2ตัวเนี้ยค่ะอันนี้คือก็เป็นจมูกของท่อน้ำนะคะ ท่อส่งน้ำพลังงานไฟฟ้านะคะ ฝายเนี่ยจะเลยไปหน่อยหนึ่งค่ะท่านผู้ชมจะเลยไปนิดเดียวเองนะคะแล้วก็เขาจะวางท่อ ยาวมานะคะยาวไปถึงเขาหลวงนู่นเลยนะ เรามาดูแปลงของเราดีกว่า แปลงนี้นะคะ ด้านหน้าจะกว้างค่ะ กว้าง 143 เมตรนะคะ ต้อยวัดคร่าวๆ ด้านขวา ฝั่งนู้นจะลึกไป 100 เมตรนะคะ ส่วนด้านซ้ายนะคะ ตรงขอบสันดินตรงนี้ค่ะ ลึกเข้าไปนะคะ 130 เมตรค่ะ แปลงนี้เจ้าของทำรังวัดหมดแล้วนะคะ แต่ว่าหมุดบางตัวก็อาจจะมีหายไปบ้างนะคะ เพราะว่าแกทำรังวัดไว้หลายปีแล้ว หลักเขตอยู่ตรงนี้ตรงเสาปูนตรงแท่งนี้นะคะ ถนนเนี่ย เห็นบอกว่าอนาคตอีกประมาณปีกว่าๆนะคะ ก็จะทำเป็นถนนคอนกรีตแล้วค่ะ ขอบเขตอยู่ทางนี้นะคะ ด้านซ้าย ก็คือหลักตรงนี้ ท่านผู้ชมดูนะคะ หลักตรงนี้แล้วก็ยิงตรงไปที่ต้นแจง ต้นสีเขียวๆอ่อนต้นนู้นนะคะ ยิงตรงไปด้านนู้นคันที่เป็นเหมือนถนนตรงนี้ค่ะ ก็จะแบ่งครึ่งกับของเจ้าของที่อยู่ทางด้านซ้ายที่อยู่แปลงข้างๆของเรานะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหลังกันดีกว่า ต้นแจงเนี่ยก็ จะอยู่ในที่ของเรานะคะ จะเฉียดพอดีเลย แล้วก็ในที่เราเนี่ยมีต้นมะม่วงด้วย หลักหมุดจะอยู่ตรงต้นมะม่วงเลยค่ะ ต้นมะม่วง ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรนะคะ แต่ว่าลูกดกมากเลย ปัจจุบันนี้มีลูกออกเยอะมากเลยนะคะ ดูที่จะต่ำกว่าถนนไม่เท่าไหร่นะคะ ไม่ถึงเมตรนะ เนี่ยค่ะ ถ้าอยู่มองออกไปด้านหน้าแปลงก็ยังเห็นวิวเขาหลวงอยู่นะคะ เขาก็จะขนาบทางด้านซ้ายของ แปลงเนาะ เขาจะอยู่ทางทิศตะวันออกนะคะ ด้านหลังแปลงจะอยู่ทางทิศเหนือ แล้วก็ทางด้านซ้ายฝั่งนี้จะอยู่ทางทิศใต้ค่ะอ้อขอโทษค่ะ อยู่ทางทิศตะวันตกนะคะ นี่พระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกดินละ ท่านไหนที่มองหาที่ดินไว้สำหรับทำโคกหนองนา หรือว่าจะมาปลูกบ้าน ยามเกษียณอะไรนี้ต้นก็ว่าเหมาะนะ เพราะว่าอย่างแปลงนี้ มีสระน้ำแล้วอะค่ะ แล้วน้ำก็มีให้ใช้ตลอดทั้งปีด้วย หลักเขต หลักหมุดอีกตัวหนึ่งคืออยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม นี่อยู่ตรงแคร่ต้นมะม่วงพอดีเลย นี่ค่ะ จากต้นแจงเมื่อกี้นะที่ต้อย ยิงจากเสาตรงนู้นนะคะ เรียบคันไปเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังอีกยังไม่สุดนะ แนวคันฝั่งนู้นก็ตามแนวต้นยูคาลิปตัสนะคะ ฝั่งนั้นจะอยู่ทางด้านซ้ายสระน้ำจะอยู่ทางด้านซ้ายของโฉนดนะคะ ด้านหลัง จะมาสิ้นสุดประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือตามแนวในโฉนดนะคะ จะสิ้นสุดประมาณต้นสะเดาต้นเล็กต้นนี้นะ เนี่ยค่ะมีโฉนดอยู่ตรงนี้ขอโทษค่ะมีหลักหมุดอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าแตกไปแล้วมองไม่เห็นตัวเลข ใกล้ๆกับต้นสะเดาต้นเล็กต้นนี้นะคะแล้วก็ ยิงไป ท่านผู้ชมเห็นเสาหลักตรงนี้ใช่ไหมคะแต่อันนี้ยังไม่ใช่นะก็คือจะประมาณนี้ค่ะ ในโฉนดนะอันนี้ต้อยพามาเดินดูตามในโฉนดนะคะ จากตรงนี้มองตามมือนะคะอันนี้คือเนื้อที่6ไร่3งาน28ตารางวานะคะ ส่วนจากตรงนี้จนถึง ด้านหลังเนี้ยจะเป็นหัวไร่ปลายนานะคะเป็นที่นอกจอง ที่ก็ไร่หน่อยๆนะคะต้อยวัดคร่าวๆก็คือได้ไร่กับอีกงานกว่าๆนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีบ่อ มีสระน้ำสระเล็กๆนะคะสระนี้ไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน เดี๋ยวต้อยอ้อมมาทางนี้ดีกว่า นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น สระที่อยู่ในหัวไร่ปลายนาของเรานะคะก็ใช้ทำการเกษตรได้ที่นี่ทำนาได้ปีละ2 ครั้งนะคะ แต่ว่าคุณลุงที่อยู่แปลงตรงข้ามเนี่ยแกบอกว่า แกทำ2 ครั้งละเดี๋ยวแกจะทำอีกรอบหนึ่ง ก็คือปีนี้ได้3 รอบ น้ำเนี่ยไม่มีคำว่าขาดแคลน น้ำอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าถึงไม่มี สระในที่เนี่ยก็ยังมีน้ำจากพลังงานไฟฟ้าส่งมาให้ใช้ค่ะ อันนี้จะเป็นสระเล็กนะคะที่อยู่ที่นอกจอง ขอบเขตในที่นอกจองหรือว่าหัวไร่ปลายนานะคะ ก็จะมา สิ้นสุดที่ จะมีเสาอยู่ เสาปูนตรงนี้นะคะท่านผู้ชม ตรงนี้เนี่ยไม่มีใครมาบุกรุกของเราได้นะ เพราะว่าเจ้าของแกถือการครอบครองมาเป็นหลายปีแล้วนะคะ มากกว่า10 ปีอะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ด้านหลังนะคะ ที่อยู่ติดกับของเรา ก็จะทำนากันนะคะ โอเค อันนี้ก็คือวิวด้านหน้านะคะท่านผู้ชม จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวต้อยพาไปดูฝั่งทางด้านซ้ายของโฉนดนะคะ ไปดูขอบเขตทางด้านนู้นกัน เดี๋ยวขอตัดภาพก่อนนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะค่อนข้างรกนิดนึง เอาละค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเนิน สูงๆแบบนี้นะคะ เป็นเนินสูงๆกั้นด้านหลัง ขอบเขตด้านหลังนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง ฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ จะอยู่ตรงที่ต้นสะเดาต้นนี้นะคะ แล้วก็มีเสาปูนอยู่ ปักอยู่ตรงนี้ มองไม่เห็นหลักหมุด ตรงนี้นะคะตามแนวคันต้นยูคาลิปตัสไปเลย แปลงนี้อยู่ที่ตำบลเขาหลวงนะคะอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีค่ะท่านไหนที่มองหาที่ดินแปลงไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะกำลังพอดีแปลงนี้เหมาะเลยนะคะ มีสระน้ำอยู่ในที่แล้วนะคะน้ำเนี่ยเต็มบ่อมีใช้ตลอดทั้งปี มีไฟฟ้าดึงเข้ามานิดเดียวนะคะส่วนน้ำประปาผ่านหน้าที่อยู่แล้ว มีท่อให้เห็นเลยนะคะ แล้วก็ ถนนเนี่ยเดี๋ยวอนาคตนะคะ เห็นว่าอีกประมาณสักปีไม่เกิน2 ปีก็จะขยายเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ตรงนี้คือ เสาหลักที่ต้อยชี้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ จะมาบรรจบที่สระน้ำที่เป็นรูปหัวใจนะคะสระนี้จะกว้างประมาณเกือบ1 ไร่นะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชมเรามาสรุปท้ายคลิปกันอีกทีนึงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะ จะเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จจะมีเนื้อที่ 6 ไร่ 3 งานกับอีก 28 ตารางวาค่ะ อยู่ที่อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะท่านผู้ชมจะเห็นวิวเขาหลวงขนาบข้างยาวไปถึงด้านหน้าเลย แล้วก็ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะใกล้กับคลองใหญ่ด้วยนะคะ ติดกับถนนสาธารณะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นถนนลูกรังอยู่นะคะ แต่ว่ากว้างอยู่นะ ส่วนไฟฟ้าน้ำประปาเนี่ยมีให้อยู่แล้ว ไฟฟ้าดึงเข้ามานิดเดียวนะคะ ตอนช่วงต้นคลิปที่ต้อยชี้ให้ดู ส่วนน้ำประปาท่อน้ำเนี่ยคือผ่านหน้าแปลงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับอบต.หนองหลวงแค่ 10 กิโลเมตรนะคะท่านผู้ชม ถ้าหากว่าจะไปในตัวอำเภอเมืองสว่างอารมณ์นะคะ แค่8 กิโลเมตรนะคะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีตลาดนัดใหญ่ด้วย จะมีทุกวันอังคาร มีวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าจะไปตัวอำเภอเมืองอุทัยธานีก็ 41 กิโลเมตรค่ะ ถ้ามาจากถนนสายเอเชียนะคะ เข้ามา 40 กิโลเมตรค่ะท่านผู้ชม แล้วก็หากว่าเดินทางจากกรุงเทพนะคะ แค่ 240 กิโลเมตรก็จะถึงหน้าที่ดินค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ต้อยว่าเหมาะสำหรับทำโคกหนองนามากๆเลย หรือว่าจะจับจองเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ เพราะว่าสาธารณูปโภคต้อยว่าก็ค่อนข้างครบเลยนะคะ พัฒนาอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ในส่วนของราคานะ แปลงนี้ขายเหมายกแปลงแค่ 950,000 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านไหนที่ชอบที่สนใจแปลงนี้สามารถนัดวันเข้ามาชมกับต้อยได้เลยค่ะ หรือว่าอยากจะได้รายละเอียดที่มากกว่านี้ก็แอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะ ต้อยขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ